ที่นครราชสีมาค่ะมีคุณยายอัดคลิปวิดีโอเลยโมโหมากตำรวจบุกเข้ามาในบ้านยามวิกาล
อืม
แล้วไปดูถูกลูกชายซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านเหยียดหยามคนพิการคุณยายก็เลยอัดคลิปเอาไว้
ถึงตำรวจโดนสูงด้วยค่ะ เมื่อคืนนี่มาพิษบ้านนะยังมาว่าเจ้าของบ้านอีก ผู้ใหญ่ขาเดียว ลงกูลงมึง เขาบ้านพิษเขาตั้งสี่ทุ่มห้าทุ่มเขาพิษแล้วยังมาว่าผู้ใหญ่ขาเดียวถ้าขาเดียวเขาจะเรียกมาเป็นผู้ใหญ่นี่กฎหมายเขาไม่ให้เขาจะเป็นเองได้นี่สั่งสอนลูกน้องเดิงที่มาเมื่อคืนนี้นะฉันโมโหมาว่าลูกฉันเกิดเรียกเกิดไม่ได้ฉันอยากให้ลูกฉันหล่อกำเวรมันมีทุกคน
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะคุณยายโมโหมากจริงๆจริงๆเนี่ยตอนแรกเนี่ยมีลูกชายของคุณยายเนี่ยแหละซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นคนโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่ามีชาวบ้านลักลอบเล่นพนันเจ้าหน้าที่จากสภ.โนนสูงก็มาห้านายพอมาถึงเข้ามาถามว่าบ้านหลังไหนที่ลักลอบเล่นพนันใช่บ้านผู้ใหญ่ขาเดียวไหมคำนี้แหละที่คุณยายบอกว่าโกรธมากดูถูกลูกชายตัวเอง ฝั่งของลูกชายค่ะผู้ใหญ่บ้านดงพลองพัฒนาบอกว่าตัวเองเป็นคนโทรแจ้งตำรวจจริงแล้วก็เห็นการพนันก็อยู่ไม่ได้ก็เลยแจ้งตำรวจ แต่ไม่นึกเลยว่าจะเข้ามาแล้วก็มาพูดจาเสียงดังพูดจาขึ้นมึงขึ้นกูแล้วถามด้วยว่าเป็นผู้ใหญ่ขาเดียวใช่หรือไม่ตัวเองน้อยใจจริงๆแต่ตอนนี้ไม่โกรธแล้วเพราะว่าหลังจากที่ตำรวจมาชี้แจงแล้วนะคะ ส่วนฝั่งตำรวจที่มาก็คือดาบตำรวจสุวรรณคล่องใจบอกอย่างนี้บอกไม่รู้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบ้านนี้เป็นบ้านใครก็เลยถามไปตรงๆ
ครับ
แล้วที่ถามไปว่าเป็นบ้านของผู้ใหญ่ขาเดียวใช่หรือไม่เพราะไม่รู้เลยว่าคนไหนผู้หญิงหรือผู้ชายคนไหนกันแน่ที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน
เอา
เพราะว่าอยู่กับแม่ด้วยไงก็เลยไม่รู้ว่าคนไหน